อีกหนึ่งความสำเร็จของสู่ทุกการสั่งซื้อนะครับนั่นก็คือการได้ขายนมแพะที่นำเข้าและผลิตจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วเราได้สร้างมหกรรมนะครับขายหมดโควต้าเนี่ยนะครับในปีพุทธศักราช 2566 ก่อนเวลาที่กำหนดก็คือหมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีโควต้า on น้อยลงแต่สนุกทุก on air แน่นอนนะครับเรากำลังพูดถึงนี่ครับนมแพะไวต้าชัวคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นนมของ DG นะครับแต่หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นผมนะก็จะพอบอกว่าเอ้ยเป็น DG เป็นนมแพะสำหรับเด็กใช่ไหมแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนมแพะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับเขาจะมีสัตว์ประจำชาตินะไม่ว่าจะเป็นหมีโคล่าจิงโจ้อะไรใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีแพะสายพันธุ์ดีอยู่เยอะมากนะครับก็จะขายขนแพะขายอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเขาก็เอานมแพะนี่แหละนี่ไปดูภาพนะเห็นไหมอยู่ในฟาร์มที่ปลอดเชื้อเลยนะครับพอรีดนมออกมาปุ๊บเอาไป dry แห้งแล้วก็ใส่กระป๋องแบบนี้เลยนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าวิธีการกินเนี่ยเป็นเหมือนอาหารของผู้สูงอายุเลยนะคือแบบเราก็กินเติมไปบางทีเนี่ยเรากินข้าวไม่ถึงนะโปรตีนไม่ถึงก็เติมไปครับวิธีการกินตักง่ายๆแบบนี้ช้อนที่4นะครับช้อนที่5นะครับแล้วก็ช้อนที่6 เต็มๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเบื่ออาหารเลี่ยงเนื้อสัตว์สิ่งที่ยากที่สุดคือวันนี้กินอะไรดีพอมันกินอะไรดีแล้วมันกินไม่ถึงเนี่ยนะครับหน้ามันก็จะเหี่ยวนะมันก็จะรู้สึกว่ากลายเป็นผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับเติมสารอาหารให้ร่างกายโดยเฉพาะโปรตีนจากนมแพะตัวนี้นะครับก็จะได้แก้วแบบนี้เลยซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือต้องบอกว่าเป็นการเสริมแคลเซียมด้วยใครที่กังวลเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางขาดแคลเซียมครับตัวนี้ก็มีแคลเซียมสูงนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของนมแพะเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของไขมันดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรียกว่าเจาะจงสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยและโปรตีนเนี่ยสูงถึง 99.8% นะครับตัวนี้อีกหนึ่งข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับคือต้องบอกว่านมแพะเนี่ยเขาจะมีกระบวนการย่อยที่ง่ายขึ้นกว่านมชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็ใครที่กังวลว่าพอกินนมแล้วเอ้ยกรดมันไหลย้อนพอตัวนี้ย่อยง่ายครับก็จะลดเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะครับหลายคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะพอกินเป็นนมแพะเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบว่าคาวแพะกลิ่นหืนแพะกลิ่นอะไรต่างๆไหมตัวนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเรานะครับมีให้เลือก2รสชาตินะครับในส่วนของรส original เนี่ยนะครับก็จะมีนิดนึงอันนี้ผมพูดแบบว่าศีล5เลยมันจะมีนิดเดียวครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบระดับ chef's table ครับคือเป็นหลายๆดาวเลยคืออร่อยจริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้กินไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ากังวลจริงๆก็มีรสวานิลาครับอร่อยมากเลยแล้วตัวนี้ดัชนีน้ำตาลต่ำด้วยนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยถ้าใครจะกินไวต้าชัวร์แล้วไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลไปร้านสะดวกซื้อนะครับเราจะเห็นเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือ2กระป๋องแบบนี้ครับ 1,590 บาทเขาก็จะ wrap พลาสติกเอาไว้นะแต่วันนี้ครับใครโทรทันในทีวีครับก็เอากระป๋องที่3ไปฟรีเลย 1,590 บาทได้3กระป๋องนะวันนี้นะครับนี่ขอแถมกระเป๋าไวต้าชัวร์ให้ด้วยฟรีอีก1ใบนะไปจ่ายตลาดกันได้สวยงามแบบนี้เลยครับวันนี้ทั้งหมดนี้จ่ายแค่ 1,590 บาทไม่มีค่าส่งเพิ่มแล้วนะครับไม่ต้องโอนเงินด้วย3กระป๋องพร้อมกระเป๋าไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ 1,590 บาท พร้อมแล้วหยิบมือถือแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ววันนี้ต้องเน้นย้ำว่าเร่งโทรกันนิดนึงนะครับเรามีสิทธิ์ให้แค่ 100 สายเท่านั้นนะครับที่จะได้กระเป๋าไวต้าชัวร์ไปนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง DG เนี่ยนะครับเขาเคร่งครัดในการออกทีวีของผมมากเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วไปสร้างมหกรรม 500 สายพันสายไว้ แล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าการนำเข้านมแพะนะครับเขาจะมีโควต้าโดยเฉพาะประเทศ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะได้แค่ประเทศละหมื่นตัน 20,000 ตันนะครับซึ่งวันนี้ทีวีก็เลยถูกจำกัดแค่100สิทธิ์แต่ว่าสนุกเพิ่มด้วยกระป๋องที่ 3 และกระเป๋าอีก1ใบนะครับขอขึ้นภาพโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับ2กระป๋อง 1,590 บาท แต่โทรตอนนี้ 3 กระป๋อง 1,590 บาท พร้อมกระเป๋าอีก1ใบแล้วไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยครับอยู่บ้านเฉยๆเลยนั่งโซฟาดูทีวี 3 กระป๋องนี้นมแพะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับพร้อมกระเป๋าเนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ 1,590 บาท ไม่มีค่าส่งทุกกรณีนะครับของเราเนี่ยแม้กระทั่งว่าเก็บปลายทางก็ไม่มีไปเก็บเงินหน้าบ้านอีก100 200นะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับซึ่งปกติแล้วถ้าไปเดินตามโรงพยาบาลหรือร้านสะดวกซื้อ จะตกกระป๋องละ795 บาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับ3กระป๋องเนี่ย1,590 บาทหาร 3 จะเหลือแค่กระป๋องละ 530 บาทเท่านั้นได้กินนมแพะได้เสริมโปรตีนนะครับแล้วก็เรียกว่าย่อยง่ายด้วยใครมีบัตรใบนี้ครับลดราคาให้อีกครับเหลือ 1,511 บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ขอบคุณไวต้าชัวร์ด้วยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเลยนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะขายหมดโควต้าในส่วนของประเทศโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนเวลาด้วยนะครับคือปีที่แล้วทำสถิติไปที่พฤศจิกายนนะตอนนี้เริ่มลดการ on air แล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็ขอดีลกระป๋องที่ 3ทำให้ของมันหมดเร็วขึ้นนั่นเองและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนเลยแล้วลองไปเช็คราคาก่อนก็ได้นะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ 2 กระป๋อง 1,590 โทรตอนนี้ 3 กระป๋อง 1,590 แถมกระเป๋าอีก1ใบนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 2567